ปรากฏว่าเรื่อง 18 ล้านเนี่ยคือคุณลุงเองเนี่ยต้องบอกเลยว่า คุณลุงเนี่ยแกเป็นคุณลุงแจ้เป็นคนไร้บ้านอยู่ที่สันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ปิดตาลาวแล้วถูกลอตเตอรี่แกที่หยิบมา3 ใบ แล้วมันเกิดเหตุการณ์คือ แรกเข้ามาคุณผู้ชมฮะหลังจากแกถูกหวยจากคนไร้บ้านแล้วบ้านเช่าหลังเล็กๆที่กำลังชำรุดของลุงแจ้
บัดนี้ เป็นครั้งที่ 33 ตรงกับวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้า นายพัชรธรรมปราโมทย์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพ ของคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย จงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป
ปิดตาลาวแล้วถูกรางวัล
ชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตลาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสัคคโมกทัง สัคเคกาเมจารูเปคิริสิขารตเตจันตาริเควิมาเน ทีเปรัตเทจักคาเม ตารุวานาคาหาเนเคหะวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวา ชาละทะละวิสเมยัคขะคันทัพพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนัง สาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอยัมภทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเตโหตุสัพพทา
ขณะเดียวกันลุงแจ้เนี่ยก็มีการให้ลูกชายเอาไป2 ล้าน กี่ล้านแล้ววะเนี่ย5 ล้านเท่ากับ5 ล้านลุงก็น่าจะเหลือประมาณ13 ล้าน ส่วนแม่ค้าชาวบ้ ล่ำลือว่าแม่เย็นจิตเนี่ยนะฮะเอาจริงคือ
บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา
แม่ค้ารายนี้
มหาการุณิโกนาโถอัตตยะสัพพะปะนินังปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปะนินังปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปะนินังปุเรตวาปรมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา
คนไปรับรู้ว่าแม่เย็นจิตคงจะได้เงินเยอะเพราะว่าได้ให้โชคก้อนใหญ่ลุงแจ้ไปปรากฏแม่เย็นจิตปฏิเสธบอกเขาไม่ได้รางวัลอะไรจากลุงแจ้สักบาทเลยเพียงแต่เมื่อวานนี้ลุงแจ้ก่อนจะออกจากพื้นที่ไปเห็นบอกว่าเขามีการเอาเงินค่าหวยที่ค้างเอาไว้เนี่ย60 บาทมาจ่ายแล้วก็
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติ
คืนให้เห็นบอกได้เงินสรุปรวมแล้วเนี่ย
กาลิวัตถุ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสักเขนะสัตถิงปัจจมัตติหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอาระหันเตทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนยาภิกขุสังฆจะ อัคโถจตุนังสุทธาวาสกายกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุ วิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาเนมหตาภิกขุสักเขนะสัตถิงปัจจมัตติหิภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังฆจะยันนูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสกเมยมาอุปสกมิตวาภควโตสันติเกปจักขังภัสสยมติ อากโถตาเทวตาเสยยทัปปินามาภรวาปุริโส สัมมิสตังวาพหังปสาริยะปสาริตังวาพหังสัมมิชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปตุโตปตุหังสุ อาคโทตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอาทังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักกิตาเยวะอปรชิสังหันติอาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตัลลภิกโวสมาทหังสุสิตังอัตโนอุชุกมะกังสุ สารติวาเนตานิขเหตวาตะอิน ซียานิลักขติปันติตาติอาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหะมเนชาเตจรันติสุทธาวิมาลจักขุมตาสุนตาสุสูนาคติ อาคโทปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังกตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติ อาคโทภควาภิกขุอมันเตสีเยพุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหติตถาคตังทัสนัญญาภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตา
แต่ป้าเขาไม่ได้ถอนนะเขา
สันนิปตาเอสุงเสยปิไมหังเอตริเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะทตาสันนิปตาภวิสติเสยยปิไมหังเอตริอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามามิตังสุนัต ตังสุรถาสารุกังมนสิกาโลทัพพสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจสุสุภวาเอตทาวจะสีโลกามนุสสามิยถาภูมาตถาสิตาเยจิตาคิริขปลังปหิตตาสมหิตา ปูทุสีหาวัสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอรตามนัสสสุทาวิปัสสนามานาวิลาภุโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสวเนสัสเนนเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนัง เตสัมปาตุหุยานังอมนุสสนาทัสนัง อเปเกสรมัทคุงสหัสสังอัฏฐสติงสตังเอเกสหัสสานัง อมนุสสาสนมัทสุงอเปเกนมัทคุงพิสาสภาอุภาอหุงตัญจสัพพังอภิญญายาววกิตวาจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสวเนสัสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาภิกโวเยวหังกิตยิสามิคิละหิอนุปโสสัตตสหัสสาวยขาภุมากปิลวัฏวาอิทิมาโตชุติมันโตวันนาวโตยัสสิโนโมธรรมานาอภิกมุภิกุนังสุติวนัง ชาสหัสสาเหมวตายขันนตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวโตยัสสิโนโมธรรมานาอภิกมุภิกุนังสุติวนัง ชาตาคิรติสหัสสายขานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกุนังสปติวนังอิเจเตโสระสัสหัสสายขานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกุนังสปติวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกุนังสปติวนังกุมพีโรราชาไคโกปุลสานิเวสนังยโยนังสาตาสหัสสังยคานังปยิรุปัสสติ กุมพีโรราชาไคโกโสภาคสมติวนังปุริมันจัติสังราชาทาตระโทปัสสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตปิตัสสะพะหาโวอินทนามามาภลายติ อิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกุนังสปติวนัง ทักขินันจัติสังราชา วิรูโรหตปาทัสสติ วิรูโรหตปาทัสสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหาปะละอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกุนังสปติวนังปัจฉิมันจัติสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตัสสะพะหาโวอินทนามามหาปะละอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยสสิโนโมธรรมนาอภิกมุภิกุนังสปติวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปัสสสติ ยาคานังอธิปติมหาราชายาสสิโสปุตตปิตัสสะภาหโว อินทนามามหาภาระอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยตัสสิโนโมทามานะอภิกมุภิกุณังสปติวนัง ปุริมาทิสังทัตตระโททักขิเดนะวิโรโกปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจัตตโรทิสาทัทธารมานาอัทังสุวันเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวจันติกาทัสสะมายาคูเวนทุเวเตนทุวิภูจวิโรสหะจันทโนกามาเสโทจากกินุคันทุนิคันทุจัปนาโทโอปมัญญุจะเทวสุโตจมาตลิจิตตเสโนจักขณโพนโรราชาชโนสโกอาคูปัญจสิโขเจวติมภูสุริวัจสาเอเตจันเยจราชโนคณภาสหราชพิโมทามานาอภิกมุภิกุนังสปติวนัง อัทคูนาสภานาคาเวสลาสหตชกากัมพลัสสัตตลาอาคูปยคาสหยาติพิยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวโนมหานโคโสปะคสปติวนังเยนะขาราเชสหัสสหรันติทิพาทิชาปขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนาชปตาจิตตาตุปนาอิติเตสานามัง อภยันตทานาคาราชานมาสีสุปโนเขมกสีพุทโธสัญญาหิวัจหิ อุปวะหยันตานาคาสุปนาสรณามกสุพุทธัง
สนใจความคิดคนอื่นขอเพียงแค่ญาติพี่น้องเข้าใจแล้วรักกันก็เพียงพอแล้วลุงแจ้อยากให้กลับ ไปเที่ยวก่อน
ชิตาวชิราเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวัสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกนกัญชามาพิสมาอสุราทานเวคสาเวปจิติสุจิติจัปหาระโทมนุชิสหสตันจัพลิปุตังสเพเวโรจานามกาสันนหิตวาพลิงเสนังลาหุธมุปะขมุงสมาโยธานิพันเตภิกุนังสปติวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสสหเมตตากรุณากยิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสัพเพนัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิกุนังสปติวนัง เวทูจะเทวาสหลีจะสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสายเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสุปนิสายเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคตวาอาคูมันทวาลหากาวสุดังวาสโวเสโทสักโคปะคะปุรินทโททัสเสเตสัทธากายสัพเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิกุนังสุปติวนัง อัฏฐคูสัพภูเทวาชลมัคคิจิขะเลวะอริตกาจะโลชาจะอุมมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยาลุจิลาอาคูอาคูวาสวนิสิโน ทัสเสเตทัสทากายสัพเพนะนัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิกุนังสุปติวนังสมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมา ขิทธาปทุสกาอาคูอาคูมโนปทุสกาอัฏฐคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสัพเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิกุนังสุปติวนัง สุกากลุมหาอนุนาอาคูเวคานัสสะสหโอทตะไคหะปะโมขะอาคูเทวาวิคนาสธามตาหาราสกามิสกาจายสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภุสติทัสเสเตทัสทากายสัพเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิกุนังสุปติวนัง เขมิยาตุสิตายามาคาตกาจายสัสสิโนลภิกาลามาเสถาโชตินามาจะอสวานิมมานารติโรอาคูอัฏฐกูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายสัพเพนะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกมุภิกุนังสุปติวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนันตวานิโน นามันวยนาอาขันฉุงเยจันเย สันติสัสหะปวุฒเจมะคีลังโอคตินนามาสวังทะเคโมคตลังนาคังจันทวังอสิตาติตัง สุภัมมาปรมัตโตจัปปุตตาอิทิมันโตสหัสนังกุมโลติโสจะโสปะคาสปติงวนัง สหัสสะพรหมาโลกนังมหาพมาพิจิตติ อุปโนสุติมันโตพิสกายโมยัสสสิโสทัสเสถะอิสลาอาคูปันเจกวัสวัติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจัสสเพปิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลเสนาอภิกมิปัสสะการสามัญญิทังเอถะคันถะพันธานาเคนะพนามัทุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกัฏหเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาภวสโกเมโคธนยันโตสวิสุโกตถาโสปจุทาวติสังคุโทชยังวเส ตัญจะสพังอภิญญายาววกิตวาชกุมาตโตอมันตยิสถาสวเนสัสเนเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชนาภิกโวเตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตระเขปกมุงในสังโลมปิชยุงสพเพวิชิตสังฆมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตตติ มหาสมยสุตตังนิทิตังสตมัง
ไปเยี่ยมหลานๆเอากลับมาตรงนี้ถึงเรื่องเงิน วันนี้มาไวไปไวนะฮะเพราะจะกระชับเวลาสักนิดหนึ่ง
บทสวดจุลชัยยะปรกร นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยาธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารยะปรเม สุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกา สมุทธาภูตุงคังคาจะ สัพพมมาชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนนิสัยนิไลสายเสนะเมรุราชชาพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรสมพีนาเคนนาดีปีศาจภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโลคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชา ชัยยะชัยยะสุวรรณมุขสาตลาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคกุละ คันถักชัยยะชัยยะ ขัด ชะคนนตุลังสุกลาภูชังสีหพยคาทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุข ยาตาชิตาชิตะ เสนนาลี ปุณสุทธินารีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสถาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสารตินัสถาชัยยะชัยยะมังคลาลัญญาภวะเคชัยยะชัยยะวรุณยะเขชัยยะชัยยะลักเสสุรพุชเตชาชัยยะชัยยะพรหมเมนทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกะ พุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโลหโลหลินเทวาชัยยะชัยยะพมมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะ เตยโยจักเวโรลุโนปิจะอาคิวายโยจะปชุนโหกุมาโรทัตตรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยยาลาโมภวตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสปาโรจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตเชยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสัสลิมโต อยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมนิตาชัยยาตถาพมคณาไมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมนิตาชัยยาตถาอินทคณาไมสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมนิตาชัยยาตถาเทวคณาไมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมนิตาชัยยาตถา สุปันนคณาไมสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยาตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมารัสสะจะปปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยาตถา
ถูกไหมฮะปรากฏว่าก็มีการพูดถึงเรื่อง
สัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักกนังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสภาพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุโตจัสุยิทังพมจันสุปทักขินังกายกัมมัง
นานาจะใช้มุมนี้ เป็นเงิน
วาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลภัตตเทปทักขิเน เตเอถา
นานาสู้แบบ
อัตถลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนโลคาสุกิตาโทหะสหสัพเพยติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิง ท่าเนอธิกตาทีคายุกาสถาโหตุสุกิตาโหตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขตุชินสาสนังยากาจิ
หรืออาจจะเพลี่ยงพล้ำ
ปัทนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรธายุตตกาเลภวสันตุวสังวสาวลหากา โลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจัสสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง
ชวนฉันลงทุนแล้วมีการปันผลซึ่งถ้าพูดแบบนี้ลูกหนี้ก็จะมีชัยมากกว่านานามันต้องสู้กันแบบนี้
บทสวดธรรมานิยมสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอากะอนากะปินทิกัสสะอาราเมตัตละโขภควาภิกขุอมันตสิภิกขวติภัทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสสมภควาเอตทาวจะ อุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมติตาธรรมานิยมตา สัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิกติเทเสติปัญจปติปัฏฐปติวิวารติวิภัชติ อุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุ
ข้าวโพดโทรศัพท์แล้วชี้แจงว่าอย่างไร
ธรรมาทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราทุกขจติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติ อภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขจติ อุปัฏฐวาภิกขเวตถาคตานังอนุปัฏฐวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมาทิต ธัมมัตถิตตาธัมมนิยมตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อจิกติเทเสติ ปัญญาเปติ ปัฏฐเปติ วิวารติ วิภัชติ อุตตานิกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตติ อิธมโวจะภควตา อัตตมนาเตภิกขุภควโตภสิตังอภินันทุนติ ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคามยังนปฏิกังเคอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่ควรพะวง ถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตัมปหินันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุ ปันนัญจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิธามานุภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อาเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันติตังตังเวภัทเทกโรติสันโต อจิคเตมุนิติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวด ธัมมสังเวคปัจจเวขคณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตัพพัง อันเราพึงจะตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเรามีเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณฉุดโถ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปฐวีซึ่งแผ่นดิน กาลิงคละอิวะ ประดุจว่าดั่งท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวรสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปัทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไประงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรณันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตถเถวะหังมริสามิ เราก็จักตายเช่นนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตาทีคายุกา สัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุสุขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปีศาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสัมมตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา หันธรรมยังเทวตาทิปฏิทานคาถาโยภานามาเส ยาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาโสทิงกโลนเตถะวิหารมันเทเลเทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสาลามิกาธานปฏิอุปสากาคามาจะเทสานิคมาใจสลาสัปปานะปูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิอัคสัมภวาสังเสรชาตาอัทโวปปาติกาเนยยานิกังธัมมวรังปฏิจเตสัพเพทุกขสกโลตุสังขยังธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทลาจัปปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัตถายะจหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพธัมมจาริโนวุทิงสัมปปุเนยามาธัมเมอริยปเวทิเตสปันนาโหตุสัพเพปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุ วุธิภาวายสัตตนังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิติตาจะละชังนิจังนักตุบุรกังเอวังธัมเมนะราชานุปชังละตุสปทา เทวตาอุยโยชนคถา ทุกขปัตตาจนิทุขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพหิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัตตุสัทธายาสีลังลักตุสัพพทาภาวนาภริตาโหนตุขจตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพระมิสัพพโส
ก็คือหลอกลวงถูกต้อง เพราะฉะนั้นนี่คือการเอาผิดนะฮะแล้วก็ที่สำคัญ
สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังลักขตุสัพพเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพาธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพาสังขานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตลัง
แต่เราต้องดูเงินขาออก ขาออกที่เป็นคำตอบ
สัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัญเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขังพารามิสัพพโส
มันมีพฤติกรรมที่ว่าบอกผมลงไปสองคนก็คือชวนเมียว่าเอาเงินไปปล่อยให้เขากู้ ใช่ไหมครับ
ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า มารดาบิดาของข้าพเจ้า นางสาวเทียนธิลางามรัตนกุล นางอรทัยงามรัตนกุล นายสมทิพย์งามรัตนกุล ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้มาฟังการสวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ขอให้สัตว์เลี้ยงของข้าพเจ้าแคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ขออุทิศส่วนกุศลนี้มอบให้แด่นายกฤษดาประชาสินชัย นายสหวัฒน์อนุกูลวัฒนา นายวิภูบัวประดิษฐ์ผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพร น้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล สู่ตัวข้าพเจ้า สู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคล แก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ
บัญชีคริปโตถูกต้อง ล่าสุดวันนี้เราไปเจอ